UgPhone บริการ cloud phone ราคาถูกและดีที่สุดณตอนนี้ เพียงแค่วันละ แปด บาทเท่านั้น เปิดบัญชีเกมได้หลายอัน run เกมได้อย่างอิสระในเวลาเดียวกัน บอทได้ทั้งวันไม่มีสายหลุดออนไลน์เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านในบ้านหรือที่ทำงาน หมดปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เสื่อม เปลืองค่าไฟเน็ตไม่ดี CPU ร้อน เพียงวันละ แปด บาทเท่านั้น ถูกกว่าค่าไฟอีก รองรับทุกระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android iOS พี ซี และเว็บเบราว์เซอร์ สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่าง แล้วใส่โค้ด Silver เพื่อรับเพชรและใช้เป็นส่วนลด สามสิบห้า บาทได้เลย การเล่นเกมก็จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเพื่อนๆ นี่แหละครับ UgPhone
skill แรกครับ Frontal Attack นะครับ ก็คือ เอ เอ บี เอ ครับ แล้วก็มีเอ่อโอ้โห Accumulate นะครับ Damage อันนี้ A B A A Increase Fighting Spirit ครับ B A A B นะครับ แล้วก็อ่านว่าอะไร Reckoning นะ B B A B นะครับ คือมันมีสี่ท่า ก่อนที่จะไปพูดถึง stat นะครับ ผมขอใช้คำว่าย้ำแล้วกัน ย้ำมือใหม่อีกทีหนึ่งหรือคนที่เพิ่งเล่นเพิ่งเคยจับนะครับ ถ้าคุณจำได้ตอนช่วงต้นคลิปจะบอกว่าเราจะต้องใช้ skill ทั้ง A และ B นะครับในการโจมตีนะครับ อย่างน้อยให้ครบ สี่ ครั้งเพื่อจะกดท่า Fatal นะครับ ตรงนี้แหละครับ ผลของการกด A B คุณดูที่ตารางครับ ผมได้ทำการเขียนตรงกลางไว้ให้แล้วว่า เราจะกดอย่างไรให้มันถูกต้องตามสูตรที่เขากำหนดมานะครับ อย่างคุณต้องการออก skill Synergy ที่ชื่อว่า Frontal Attack นะครับ คุณจะต้องกด A A B A นะครับ ถ้าคุณจะกด skill นะครับ Accumulate เนี่ย Damage ก็คือ A B A A คุณก็ต้องเรียงให้ถูกนะครับ ถ้าเราสลับกันนะครับ มันอาจจะไม่ไปถูกสูตรไหนเลยนะก็คือกดเหมือนกดไม่มีสูตรเลยคือตีธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูด้วย โดยการนะครับ เดี๋ยวผมแปลง Battle Mode แป๊บหนึ่ง อย่างผมจะออก skill นะครับ ที่เป็นเอ่อ Synergy ก็คือ เอาเป็นอะไรดี Reckoning แล้วกันนะครับ ก็คือ B B A B นะฮะก็ให้เราทำการกดโจมตีด้วย skill B ครับหนึ่งครั้งครับ B แล้วก็ B อีกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ A แล้วก็จบด้วย B นะครับ เราจะยังไม่ได้ stat อะไรนะครับ ให้คุณสังเกต stat ด้านซ้ายมือนะครับ เราจะยังไม่ได้ stat อะไรตามที่เขาบอก เพราะว่าอะไรนะครับ พี่กูกดสูตรถูกแล้วตามที่มึงบอก B B A B ทำไมไม่เห็นมี stat ขึ้นนะครับ มึงมั่วหรือเปล่านะครับ มันไม่ได้มั่วนะครับ สูตรเนี่ยจะติดก็ต่อเมื่อคุณกดจบสูตรด้วย Fatal Attack นะครับ ฉะนั้นเวลาเรากดเนี่ยก็คือ B ครับ B A แล้วก็ B ครับ อันนี้คือสูตรถูกต้องให้เรากด Fatal เลยครับ คุณจะเห็นกลางจอครับ มันขึ้นว่า Reckoning นะครับ Fatality นะครับ ก็คือชื่อ skill ของมันชื่อสูตรมันนั่นเองนะครับ ชื่อสูตรเต็มๆเลย แล้วคุณจะสังเกตทางซ้ายมือเห็นว่า stat เนี่ยนะครับ มันเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้น อ่า แต่เรายังไม่ได้คุยกันว่าแต่ละ Synergy เนี่ย stat มันเพิ่มขึ้นอย่างไรบ้าง อันนี้ผมบอกวิธีกดให้ฟังนะครับว่าคุณจะต้องกดเนี่ย A B ผสมกันให้ถูกต้องตามที่ Synergy เขากำหนดมานะครับ หรือสูตรกำหนดมา และนะครับ การกดสูตรนะครับ สามารถกดซ้อนกันได้นะครับ สูงสุดที่ สาม สูตร สาม สูตรในที่นี้หมายความว่าเราสามารถกด A และ B เนี่ยผสมกันเนี่ยได้ถึง สิบสอง ครั้งนะครับ เท่ากับเราตีอย่างต่ำๆคือ สิบสอง ฮิตนะฮะแบบต่อเนื่อง แล้วค่อยกดฟาท่านนะครับ สูตรจะติดทั้งหมด สาม สูตรนะครับ อันนี้คือสูงสุดแล้ว เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดู เดี๋ยวรอ battle mode สักครู่นะครับ เดี๋ยวรอ battle แป๊บหนึ่ง เราก็จะคุยกันเรื่องอื่นไปก่อนแล้วกัน ก็คือ ถ้าใครยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวให้ดูภาพตามตอนที่ผมจะกดแล้วกันนะ คือ เอ บี เนี่ย หนึ่งสูตรจะใช้ สี่ เอ บี ใช่ไหม เอ บี ทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ เรากดซ้ำสูงสุดได้ทั้งหมด สาม สูตร ฉะนั้นสูตรละ สี่ ปุ่ม สาม สูตรก็คือ สิบสอง ครั้ง สิบสอง ฮิตนั่นเอง แล้วพอคุณกดฟาท่านนะครับ กลางจอมันก็จะทำการขึ้นนะครับ ขึ้นชื่อ skill ทั้งหมดที่เรากดมานะฮะคำถามของมือใหม่ผมเดาว่า แล้วกดสูตรซ้ำกันได้ไหม ซ้ำกันรัวๆได้ไหม กดสูตรซ้ำได้นะครับ คุณสามารถกดสูตรเดิมๆอ่ะซ้ำกันอ่ะสามรอบก็ยังได้นะครับ แต่ว่าครั้งแรกเนี่ยคุณจะได้ผลของสูตรเนี่ยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตามตาราง แต่ครั้งที่สองจะโดนลดลงไปครึ่งหนึ่งครับ ครั้งที่สามก็จะโดนลดอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้ายังนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวมาดูตามเลยนะฮะ ตอนนี้เรามาดูวิธีการกดให้มันสูงสุดก่อนแล้วกันนะ นี่นะครับ เราแปลงทั้งหมดสามนะครับ เราจะกดทั้งหมดสูตรเดิมทั้งหมดสามครั้งนะครับ คือ Reckoning นะครับ ก็คือ บี บี เอ บี นะ เห็นไหมครับ อันนี้ครั้งที่หนึ่งแล้วนะ นี่นะครับสามฮิตแล้วนะครับสามครั้ง เห็นไหมครับ จะเห็นว่า Reckoning Fatality นะครับ มีสามขีดนะครับ นั่นแปลว่าเรากดสูตรเดิมนะครับ ซ้ำกันสามครั้งนะครับ มันก็จะเพิ่มเป็นขีดขีดมาเรื่อยๆนะครับ สูงสุดที่สามขีด ไม่มีสี่ขีดนะมึงนะครับ มีแค่สามขีด คำถามถัดมาแน่นอน แล้วกดต่างสูตรกันได้ไหม ผสมได้ไหม ได้นะครับ มึงจะกดผสมยังไงก็ได้นะฮะ ดูตามภาพนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ สูตรขึ้นมาทั้งหมดสองสูตรนะครับ นี่คือผมกดไปสูตรไปทั้งหมดสองชุด แล้วกดฟาท่าน ซึ่งจริงๆเราสามารถกดสูตรได้อีกชุดหนึ่งแล้วค่อยฟาท่าน มันก็จะเป็นสามสูตรนั่นเองนะครับ ฉะนั้นสูตรเราสามารถผสมกันได้อย่างอิสระนะครับ อยู่ที่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยเป้าหมายหรือ target ที่มึงเล็งอยู่เนี่ยนะครับ มันมันหนาพอมันถึกพอให้มึงยืนกดสูตรครบสิบสองทีหรือเปล่านะครับ ฉะนั้นการใช้งานพวกนี้บางครั้งมันก็ดูเยอะเกินไปนะครับ มันไม่จำเป็นก็ได้ บางครั้งก็จำเป็นนะครับ ก็ลองลองดูตามความสมควรนะครับ ถัดมานะฮะ ถัดมา เมื่อเรารู้แล้วว่ามันสามารถกดสูตรซ้ำกันได้ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ อธิบายนะครับ ต่อเลย วนกลับมาที่ skill แรกนะครับ วนกลับมาที่ skill แรก Frontal Attack นะครับ A A B A คงไม่ต้องบอกนะครับว่ากดยังไงนะครับ ก็คือกดเรียงเลย A A B A สูตรนี้นะครับ Frontal Attack นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยโดนลดเลือดนะครับ ลดเลือดออกไป ห้าร้อย หน่วยนะครับ แต่เพิ่ม Critical Damage ให้เราถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเป็นการดิวที่แบบว่าสมน้ำสมเนื้อนะ เลือดเราหาย ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ Critical Damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาครับ skill ที่สอง Synergy ที่สอง Accumulate ครับ Damage A B A A นะครับ เอช พี ของเราครับ ลบอีก ห้าร้อย ครับ ถ้าเราเลือกใช้ Synergy อันนี้ แต่สิ่งที่เราจะได้ถัดมาครับ คือ Add Damage ห้าร้อย หน่วยเช่นกันนะครับ และนะครับ Increase Fighting Spirit นะครับ B A A B นะครับ Defense เราจะลบนะครับ หนึ่งร้อย นะครับ ลบตัวเองนะฮะ วงเล็บว่า self คือตัวเองนะครับ ถัดไปครับ Critical Damage ครับ บวกให้เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และได้ แอม สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเช็คแล้วว่า แอม สี่เปอร์เซ็นต์ มันได้จริงไหมนะครับ ผมก็ลองไปดูเช็คตาราง เออ มันบวก สี่เปอร์เซ็นต์ จริงๆว่ะนะครับ เดี๋ยวเราจะ test ให้เห็นด้วยว่ามันบวก สี่ จริงๆไหมนะ เดี๋ยวแม่งมีผิดพลาดอีกนะ เราก็ต้องลอง test นะครับ ทดสอบอีกรอบหนึ่ง สุดท้ายครับ Synergy สุดท้ายคือ Reckoning นะครับ บี บี เอ บี ครับ Defense ตัวเองเนี่ยลบร้อยหนึ่งนะฮะ ลบตัวเอง แล้วก็ Critical Damage ของเราจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Critical Rate และ Max Crit Rate เพิ่มอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ จริงๆ Reckoning เนี่ยน่าจะเป็น Synergy แบบอันดับต้นๆเลยที่ Blader ชอบใช้นะครับ เพราะว่าใครๆแม่งก็ชอบ Critical นะฮะ โอเคนะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งนะฮะของ M นะครับ บอกว่าพี่ลอง test หน่อยนะครับ เวลากดสูตรซ้ำ debuff ตัวเองเนี่ยมันมันโดนเต็มๆ หรือโดนลดครึ่งเหมือน stat ที่เราได้รับ ฉะนั้นนะครับเราจะลองนะครับลองเลยนะฮะ ถือว่าอันนี้คำถามที่ผมขออนุญาตอ่านนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับที่เรากำลังอธิบาย เราจะเริ่มกันที่สูตรนะครับ Frontal Attack นะครับ เอช พี เนี่ยเขาบอกว่าถ้าสูตรกดครั้งแรกเนี่ยโดนเต็มๆแน่นอนนะครับ ก็คือ ห้าร้อย ถูกไหมโดนเต็มๆคือ ห้าร้อย นะครับ ถ้ากดสูตรซ้ำสองครั้ง ถ้ามันไม่หารเลย เลือดจะต้องหายไปพันหนึ่งถูกไหมแต่ถ้ามันหารนะครับ เลือดจะต้องหายไปแค่ สองร้อยห้าสิบ เมื่อรวมกับ ห้าร้อย นะครับ มันจะต้องเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วย ถูกไหมนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วย ทีนี้เลือดผมมีอยู่ เก้าพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด นะครับ เก้าพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด นะฮะ ลบ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ มันจะต้องเหลือ แปดพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถ้าเลือดตัวเองถูกหารครึ่งนะครับ ในในในสูตรขั้นที่สองนะครับ ฉะนั้นเราจะเริ่มกดกันเลยนะ นะครับ เราจะกดนะครับ A A B A นะครับ เรากดครั้งแรกก่อนเลย ผมเอาแค่ครั้งเดียวก่อน ให้ดูว่ามันหายไป ห้าร้อย จริงๆนะครับ ในครั้งแรกเห็นไหม จาก เก้าพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด นะครับ เหลือแค่ เก้าพันสองร้อยสิบเอ็ด อันนี้คือหายไป ห้าร้อย ตรงๆแน่นอนนะครับ ห้าร้อย ตรงๆแน่นอน คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกด เลเวลสองนะครับ ของ Frontal Attack นะครับ มาดูกันว่าเลือดมันจะหายไปแบบไหน มันจะหายไปพันหนึ่งเลยไหม หรือมันจะถูกหารครึ่งเหมือนอ่า status ที่เราบวกนะฮะ มาครับ แปดพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ อันนี้คือคำตอบนะครับที่ได้นะครับจากการทดลองด้วยนะฮะ ไม่ใช่มโนขึ้นมา ฉะนั้นเมื่อ stat ที่เราได้รับถูกหารครึ่งนะครับ stat ที่เราเสียก็จะถูกหารครึ่งเช่นกันนะครับ แต่สุดท้ายครับ ถ้าเราใช้สูตรเดิมซ้ำกันถึงสามครั้งนะครับ มาดูผลกันครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เห็นไหมครับ คราวนี้เลือดหายไปทั้งหมด หนึ่งพัน ถ้วนนะครับ เพราะตามที่เราได้อธิบายเอาไว้ว่าสูตรถ้ากดแค่เลเวลแรกเราจะได้ผลของมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ากดเลเวลสองซ้ำเข้ามาจะถูกหั่นครึ่งออกไปนะครับ และสุดท้าย สูตรกดครั้งที่สามซ้ำเข้าไปอีก มันก็จะถูกหั่นครึ่งสูตรอีกครึ่งหนึ่งอีกนะครับ เท่ากับว่า ง่ายๆเลยก็คือขั้นหนึ่งเนี่ย ได้ผลของสูตรอะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่งเท่านะครับ แล้วถ้ากดขั้นที่สองย้ำเข้ามาผลของมันจะเป็น หนึ่งจุดห้า เท่านะครับของตาราง แล้วถ้ากดครั้งที่สามมันจะเป็นสองเท่าของตารางนั่นเองนะครับ ง่ายๆเลยนะอธิบายง่ายๆแล้วกัน เป็นอันว่าเคลียร์นะครับสำหรับเรื่องที่ว่าเราจะโดนลด status เนี่ย เต็มไหมหรือโดนลดแค่ครึ่งเดียวนะฮะ โอเคนะครับให้สังเกตหลอดเลือดทางซ้ายบนนะครับตอนที่ผมทดสอบเมื่อกี้นะผมจะขึ้นตารางไว้เพื่อให้ดูนะครับตลอดเวลาว่ายังไงเพราะว่าวิธีการกดเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะ ถัดมานะครับถัดมาถัดมาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับกลับไปที่หน้า Synergy ตอนนี้คือเราเห็นทั้งหมดแล้วนะครับเราเห็นทั้งหมดแล้วว่า สูตรแต่ละสูตรเนี่ย มันเพิ่มอะไรนะครับมันเพิ่มอะไรและลดอะไรบ้างนะฮะทีนี้นะครับผมขอ พูดคุยนิดนึงก่อนที่จะไปหัวข้อถัดไปนะครับก็คือว่า สูตรไหนเนี่ยมันคุ้มนะครับสูตรไหนมันมันเป็นยังไงบ้างพี่ได้ได้ลองเทสบ้างไหมนะครับจริงๆแล้วเนี่ย อ่าไอเรื่องพวกนี้นะครับผมอยากให้อ่าไปลองเองมากกว่านะ อยากให้ไปลองเองเพราะว่า เวลาเราลองเองเนี่ย เราจะเห็นมันด้วยตัวเองคือได้ทดสอบด้วยตัวเองอ่ะเราจะเข้าใจมันมากกว่านะครับ ความคุ้มค่าของการกดสูตรเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ที่ ลักษณะของการใช้งานมากกว่า ดังภาพเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่า ไอ้ Frontal Attack เนี่ยเลือดเราหายแต่ Critical Damage เราเพิ่มขึ้น ส่วน Accumulate เนี่ยเลือดเราหายแต่ Add Damage เราเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้น ห้าร้อย นะฮะแล้วก็ Increase Fighting Spirit นะครับ Defense เราหายแทนนะฮะแต่เราได้ Critical Damage ได้ Amp เพิ่มขึ้นใช่ไหม Reckoning นะครับ Defense เราหายแต่เราได้ Critical Damage กับ Max Crit Rate คือไอ้ตรงเนี้ย ของ Blade เนี่ยจริงๆ ผมมองว่ามันเป็นอาชีพที่ เหมือนเลือกไม่ค่อยยากอะ่ะ เพราะว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าส่วนใหญ่นะ ก็จะเน้นกดไอ้ Reckoning นะครับ เพื่อเอา Max Rate ใช่ไหมอย่างคนที่มี Max Rate เจ็ดสิบ ก็กด Reckoning ก็จะได้เป็น เจ็ดสิบห้า นะครับ ถ้ากดซ้ำเนี่ย มันก็จะได้อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของ ห้า ก็คือ สองจุดห้า แต่เกมนี้มันจะไม่นับจุดห้านะครับ มันจะตัดเหลือแค่ สอง ฉะนั้นถ้าคุณกด Reckoning นะครับ เลเวลสองเนี่ย คุณจะได้ Max Rate นะครับที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ผมมี Max Rate นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์พอดีนะฮะ เรากดครั้งแรกนะครับ เห็นไหมครับ เราจะได้เพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตามสูตรเลยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ไม่มี ผิดพลาดเลยแหละนะครับ คือตรงเป๊ะนะ ห้าเปอร์เซ็นต์แน่นอน เดี๋ยวคราวนี้ผมจะกดมันเป็นเลเวลสองนะครับ เห็นไหมครับ เป็น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ตามที่ผมได้บอกไว้ว่าครึ่งหนึ่งของ ห้า นะครับ คือ สองจุดห้า แต่เกมนี้เขาไม่ปัดขึ้นให้เขาปัดลงนะครับ มันก็เลยได้แค่ สอง บวกกับเลเวลหนึ่งเนี่ย มันได้ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ รวมกันเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ตัวนี้มี crit rate อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด มันก็เลยกลายเป็น เจ็ดสิบแปด นะครับ ถ้ากดซ้ำอีกเนี่ย เราก็จะได้เท่าไหร่อ่ะ มาดูกันนะครับ ลองนึกไว้ในใจดูว่าจะว่าเราเข้าใจหรือยังและเดาถูกไหมนะครับ เดี๋ยวผมขอดูเวลา